สวัสดีจ้า มาอีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับการสั่งเหง้านะคะของ ต้นโคโลคาเซียนะคะ อันนี้เป็นโคโลคาเซียดาร์ควินโดว์นะมะนาสั่งมาตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ แล้วก็ตามเรื่องของการขนส่งอยู่นะ เพราะว่ามันนานเกิน คือเขาใช้เวลาในการขนส่งนานเกินนะคะมะนาก็พยายามทวงถามไปแล้วสุดท้ายเนี่ย มะนาได้รับน้องมาแล้ว แต่ว่า ในสภาพที่แบบนุ่มนิ่มมากอะ ตัวลำต้นเขานุ่มนิ่มมากอะไม่รู้ว่าตรงนี้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมๆกันนะว่า น้องจะอยู่ในสภาพให้เราปลูกได้หรือเปล่านะ กระถาง เหง้านี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 750 บาทเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ๋อ นี่ ราก โอ้โห รากแบบว่ารากสีขาวๆอะค่ะ เยอะแล้ว คือมาแบบอุ่นๆมากเลยอะ คือมาจากเมื่อกี้ไปรษณีย์มาส่งนี่กล่องแบบอุ่นมากเลยอะค่ะ โดนอบมาแบบว่า ดีงามมาก แล้วก็แต่ว่ารากเขาออกนะคะ เดี๋ยวมะนาจะตัด ตรงส่วนที่เขาแบบ ช้ำๆเนี่ยออกไปเพื่อที่เดี๋ยวให้เขาแบบแทงยอดออกมาใหม่นะ เดี๋ยวจะลองปลูกดูนะคะว่า น้องจะเติบโตออกมาเนี่ยสวยงามแค่ไหน แล้วก็เดี๋ยวแต่งรากนิดนึงแล้วกัน เพราะว่ามันมีบางส่วนที่ ก็ไม่ค่อยดีแล้วอะเริ่มจะเน่าแล้วอะค่ะ แต่ตรงส่วนนี้เขายังโอเคอยู่นะ เดี๋ยวเรามาแต่งรากกันดีกว่าจ้ะ มะนาใช้วิธีเล็มรากบางส่วนออกไปนะคะ ไอ้ตรงส่วนที่เขาดำๆก็เล็มออกไปนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เล็มหมดนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ ย่อยสลาย ไปในดิน ก็ประมาณนี้พอนะคะ แล้วก็ตรงส่วนของลำต้นเขาก็เริ่มมีรากเนี่ย รากเขาก็เริ่มที่จะมีรากสีขาวๆออกแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบปลูกแล้วจ้า ปลูกกันเลยนะ มะนาจะใช้ดินนะคะ ใส่ลงไปในกระถางที่ไม่มีรูนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะวันนี้จะปลูกแบบว่าเติมน้ำแล้วก็ให้น้ำขังอยู่กับดินเลยนะคะ ปลูกแบบว่าให้น้ำขังนะ ก็เดี๋ยวจะเอาเขานะคะ ตัดก่อน มะนาขอตัด เนี่ยเพราะว่าเขานิ่มมากเลยอะ ตัดให้เหลือแค่นี้เลย แล้วก็เดี๋ยวลงปลูกลงไปใหม่นะ ก็จะปลูกในดินนะคะ อันนี้เป็น ดินนะคะ แล้วก็ กระถางไม่มีรูนะ กบแค่พอมิดตรงส่วนโคน แล้วก็เดี๋ยวเติมน้ำไปเลยนะจ๊ะ ก็ไม่น่าจะใส่น้ำไปประมาณนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าดินเขาอะเดี๋ยวเขาจะต้องไป ดูดน้ำให้ดินเขาอุ้มน้ำไว้ให้ได้มากที่สุดก่อน แล้วก็เดี๋ยวมันน่าจะทยอยเติมดินไปนะคะ จะไม่ได้แบบว่าใส่ไปทีเดียวนะ เดี๋ยวมันน่าจะคอยเติมดินไปอีกทีหนึ่งนะคะ ให้เขา อยู่ใน สภาพประมาณนี้ก่อน ก็อันนี้เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าเขาจะ งอกใบออกมาให้เรานะคะ วันไหนเมื่อไหร่แล้วก็เป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวมานามาอัปเดตให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็วันนี้ปลูกประมาณนี้ก่อน แล้วก็ เดี๋ยวให้น้ำเขาอยู่กับดินอยู่ในกะละมังอยู่ในกระถางแบบนี้แหละ
อันนี้ผ่านมาแค่1วันนะคะ มะนาจะให้เพื่อนๆดูในส่วนของ ดินนะคะ ที่ตอนที่ใส่ไปเราไปใส่เป็นดินแห้งๆใช่ไหม ตอนนี้ค่ะดินเขาก็อุ้มน้ำฉ่ำน้ำแล้วนะ แล้วก็ดูตรงส่วนยอดจ้า ตรงส่วนยอดนะคะ เขาก็เริ่มมีความดัน ดันในส่วนของ ยอดใหม่อะค่ะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นมาแล้วนะ เพื่อนๆเห็นไหม เมื่อวานมะนาวตัดออกไปนะคะ แล้วก็เนี่ยแค่วันเดียวเองอะเขาก็เริ่มดันขึ้นมาแล้วอะค่ะ ก็ถ้ายังไงแล้วนะ เดี๋ยววันที่เขากางใบสวยงามเดี๋ยวมะนาวมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียจากการปลูกนะคะ โคโลคาเซียดาร์ควินโดว์ของมะนาวไปบ้างไม่มากก็น้อยนะ ยังไงแล้วนะคะ ลองเอาไปปรับใช้นะคะ ให้เหมาะสมกับเพื่อนดูนะ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้มะนาวไปก่อนแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ